สวัสดีนักเรียนชั้นป .6 นะครับ ในหัวข้อใหญ่ที่ 3 เรื่องปฏิสัมพันธ์ระหว่างสิ่งแวดล้อมทางกายภาพกับ กิจกรรมทางเศรษฐกิจและสังคมของมนุษย์นะครับ สิ่งแวดล้อม ทางกายภาพนะครับ มันจะส่งผล กับกิจกรรมที่มนุษย์ทำนะครับ ไม่ว่าจะเป็นด้านของ เครื่องแต่งกาย ความเป็นอยู่ บ้านเรือน หรือลักษณะการดำรงชีวิต การประกอบอาชีพต่างๆนะครับ จะส่งผล มาจากลักษณะทางกายภาพ ทั้งสิ้น แต่ก่อนหน้านั้นเดี๋ยวเรามาดูเฉลย ใบงานจากข่าวที่แล้วกันก่อนเรื่องทรัพยากรธรรมชาติในประเทศไทยนะครับ เรามาดู เรื่องของกิจกรรมทางเศรษฐกิจ นะครับที่ส่งผลมาจากลักษณะทางกายภาพ นะครับจำนวนของประชากรครับ ภาคที่มีจำนวนประชากรอยู่อาศัย มากที่สุด นั่นก็คือภาคกลางนะครับ ถ้าเราสังเกตจากแผนภูมินะ ประเทศไทยของเราเนี่ยข้อมูลเมื่อปี 2562 นะครับเขาบอกว่ามีประชากรอยู่ ทั้งสิ้นเท่าไหร่ครับ 66 ล้านกว่าคน นะครับ เมื่อปี 62 นะครับ ตอนนี้ปี 64 ละ น่าจะเพิ่มขึ้นจากนี้ นะครับ ภูมิภาคที่มีจำนวนประชากรมากที่สุดนั่นก็คือ เมื่อกี้พูดผิดนะฮะ ต้องเป็นภาคตะวันออกเฉียงเหนือครับ ขออภัย ภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะครับ โดย ลองดูจากแผนภูมินะฮะ เลข 22 ตัวนี้คือหน่วยเป็นล้านคนนะครับ แสดงว่าภาคตะวันออกเฉียงเหนือมีประชากรประมาณ 22 ล้านคน ทำไมภาคตะวันออกเฉียงเหนือถึงมีประชากรมากที่สุดก็เพราะว่า มีพื้นที่กว้างใหญ่ ที่สุดของประเทศไทยนะ ถ้าแบ่งประเทศไทยเป็น 3 ส่วนครับ ภาคอีสานจะมีพื้นที่เท่ากับ 1 ใน 3 ส่วนของประเทศไทย นะครับ คนอีสานก็เลยมีประชากรมากที่สุด ส่วนภาคที่มีประชากรน้อยที่สุด ลองดูสิครับจากตัวเลขภาคอะไรครับ ภาคตะวันตกถูกต้องครับ 3.4 ล้านคน ทำไมถึงเป็นเช่นนั้นครับ ภาคตะวันตก เพราะว่า ลักษณะภูมิประเทศส่วนใหญ่นั้นเป็นยังไงครับ เคยเรียนมาแล้ว เป็นภูเขา สลับกับที่ราบแคบๆ ใช่ไหมครับ มีพื้นที่ค่อนข้างน้อย นะ และที่สำคัญคือเป็นอุปสรรค ต่อการตั้งถิ่นฐาน และยังเสี่ยงต่อการเกิดภัยพิบัติเช่นแผ่นดินไหวอีกต่างหาก เพราะฉะนั้นภาคตะวันตก จึงเป็นภาคที่มีประชากรอยู่อาศัยน้อยที่สุดนั่นเองนะครับทีนี้เราลองไล่ไปดูภาคต่างๆ ภาคใต้ลองดูภาคใต้ 9.4 ล้านคน ภาคเหนือ 6.3 ล้านคน ภาคกลาง 20.3 ล้านคน และภาคตะวันออก 4.8 ล้านคน นะครับ เราลองดูแผนที่ประกอบนะฮะ ให้ดูง่ายขึ้น นี่คือสถิติจำนวนประชากร ต่อไปครับลักษณะภูมิประเทศ ที่ส่งผลต่อการอยู่อาศัยเห็นไหมครับเราสังเกตจากรูปภาพ นี่คือลักษณะภูมิประเทศที่เป็นภูเขา สลับกับที่ราบระหว่างภูเขาใช่ไหมพวกเราเห็นภูเขาตรงนี้ใช่ไหมครับเป็นภูเขาตรงนี้เรียกว่าภูเขานะครับ ส่วนบริเวณที่ราบตรงนี้ จะเป็นบริเวณที่ มีประชากรอาศัยอยู่นะครับคนจะไม่อยู่บนภูเขานะครับลองสังเกตนะคนจะไม่อยู่บนภูเขาคนจะอยู่บริเวณที่ราบ ระหว่างภูเขาซึ่งมันมีแม่น้ำไหลผ่านคนก็จะอยู่กัน นะครับการสร้างบ้านเรือนลักษณะการสร้างบ้านเรือนก็จะกระจายกันไปฮะเพราะว่า คนมัน ไม่ได้อยู่กันอย่างหนาแน่นเพราะฉะนั้นจะสร้างบ้านเรือนตรงไหนก็ สามารถสร้างได้ไม่ต้องเบียดเสียดนะครับมีประชากรอาศัยอยู่เบาบาง นะครับ ผู้คนก็จะประกอบอาชีพคล้ายๆกันนั่นก็คืออาชีพเกษตรกรรมนะครับปลูกข้าว ส่วนถ้าเป็นภูมิประเทศที่เป็นที่ราบ นะครับ ที่ราบนี่จะเหมาะ สำหรับการตั้งถิ่นฐานมากใช่ไหมครับถ้าใครจำได้เนาะเหมาะสำหรับการสร้างที่อยู่อาศัยนะครับ เมื่อมีคนมาอยู่อาศัยรวมกันเป็นจำนวนมากๆ ใช่ไหมครับพื้นที่ก็จะไม่พอ มีการสร้างบ้านเรือนหนาแน่นนะทั้งบ้านเดี่ยวทั้งคอนโดมิเนียมบ้านจัดสรรเห็นไหมประชากรอาศัยกันอยู่อย่างหนาแน่น ลักษณะการสร้างบ้านเรือนมันก็เลย มีลักษณะอย่างที่เราเห็นก็คืออยู่ติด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 กันนะฮะ อยู่ในแนวราบไม่พอก็ต้องสร้างขึ้นไป อยู่ในแนวดิ่งนะสูงยิ่งสูงยิ่งดีใช่ไหมครับ จะได้ประหยัดเนื้อที่ใช่ไหมการประกอบอาชีพก็จะมีความหลากหลายกันไปครับอย่างเช่นเป็นพนักงานบริษัทข้าราชการพ่อค้าแม่ค้าแล้วก็อีกอื่นมากมาย นะถ้าอยู่ในบริเวณที่ราบที่อยู่กันอย่างหนาแน่นแบบนี้ ส่วนใหญ่ก็จะเป็น อยู่ในเขตเมืองใหญ่ๆนะครับอย่างเช่นกรุงเทพหรือจังหวัดใหญ่ๆในเขตเมือง นะครับ ด้านการเกษตรครับกิจกรรมทางเศรษฐกิจที่เกี่ยวกับเกษตรกรรม นะก็จะส่งผลมาจาก ลักษณะภูมิประเทศด้วยเช่นเดียวกัน นะครับ จากแผนที่นะครับ เป็นแผนที่แสดงลักษณะ การปลูกพืชเศรษฐกิจ นะครับ หน่วยของมันคือ1รูป เท่ากับ1ล้าน ตันหรือ 100,000 ตันแล้วแต่นะครับ ลองดูลักษณะ การเพาะปลูกนะ ภาคเหนือ โอ้มีพืชที่เพาะปลูกเบาบางเหลือเกินใช่ไหมพืชเศรษฐกิจ นะปลูกน้อยเพราะอะไรครับทำไมถึงเป็นอย่างนั้น เพราะว่า มันมี ภูเขาสูงเยอะใช่ไหมครับการเพาะปลูกจึงทำได้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ นะครับ ส่วนใหญ่จะปลูกอะไรครับภาคเหนือ ลองดูขยายรูปดูใกล้ๆ ส่วนใหญ่จะปลูกมันฝรั่ง ใช่ไหมครับเป็นพืชไร่ใช่ไหมข้าวโพดเห็นไหมครับเป็นพืชไร่ใช้น้ำน้อยนะครับ ภาคกลางครับโอ้โห รูปอะไรเนี่ยอ้อยใช่ไหมครับมันฝรั่งก็มี ข้าวโพดนะครับพื้นที่ที่เป็นที่ดอน นะครับ ก็จะปลูกพืชไร่ พื้นที่ที่เป็นที่ลุ่มก็จะปลูก พืชที่ใช้น้ำมาก นะครับภาคอีสานเห็นไหมครับปลูกอ้อยปลูกข้าวโพด ผลไม้ก็จะปลูกได้มากในเขตแถบภาคตะวันออกภาคใต้เห็นไหมครับ ยางพารา ยางพาราเป็นพืชที่ต้องการน้ำมากครับเพราะฉะนั้นต้องปลูก บริเวณที่มีปริมาณน้ำฝนเพียงพอจะปลูกมากในภาคใต้ ปาล์มน้ำมันเห็นไหมครับนี่คือรูปปาล์มน้ำมันนะนี่คือรูป ยางพาราเห็นไหมครับลักษณะทางกายภาพก็จะส่งผล ต่อกิจกรรมทางเศรษฐกิจของมนุษย์นะครับนี่ในด้านเกษตรกรรม พื้นที่เพาะปลูกข้าว ข้าวเป็นพืชเศรษฐกิจหลักของประเทศไทยครับ โอ้ถ้าเราดูจากแผนที่ภาคที่มีการปลูกข้าว เกือบทุกภาคเลยใช่ไหมครับ แต่จะมีมากก็คือภาคตะวันออกเฉียงเหนือเห็นไหมครับ ภาคกลาง ภาคตะวันออกบางส่วนนะครับ นี่คือการปลูกข้าว นะ มีพื้นที่นะครับประเทศไทยมีพื้นที่เพาะปลูกข้าวมากกว่าพืชชนิดอื่นเพราะอะไรเพราะว่าข้าวมันเป็นพืชที่ เจริญเติบโตได้ดีในดินเหนียวแล้วก็ดินร่วนเหนียวนิดๆนะครับซึ่งมันเป็นดินที่พบได้เยอะในประเทศไทย นะครับ ปลูกมากในเขตที่ลุ่มภาคกลางใช่ไหมที่ลุ่มภาคกลางแล้วก็ภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะครับ ต่อไปยางพาราครับ ยางพาราก็ถือเป็นพืชเศรษฐกิจที่สำคัญของไทยเหมือนกันจะพบมากในบริเวณที่มี ปริมาณน้ำฝนเยอะๆอย่างเช่นภาคใต้ ใช่ไหมภาคใต้ ภาคตะวันออกนะครับภาคอีสานบางส่วน ภาคอีสานเดี๋ยวนี้ปลูกยางพาราได้แล้วนะครับเพราะว่า สามารถบริหารจัดการระบบน้ำได้ดีขึ้นนะครับ ข้าวโพดครับข้าวโพดเป็นพืชที่ต้องการน้ำน้อย นะส่วนใหญ่จะพบในแถบภาคเหนือ ภาคกลางตอนบน นะครับเป็นที่ดอนนะ มันสำปะหลังครับมันสำปะหลังเป็นพืช เศรษฐกิจอีกชนิดหนึ่งที่เจริญเติบโตได้ดีในบริเวณที่เป็นดินร่วนปนทรายไม่มีน้ำขังนะครับ พบมากในภาคอะไรภาคตะวันออกเฉียงเหนือ รองลงมาก็คือภาคกลางนะครับภาคเหนือมีบ้างบางส่วน นะครับ อ้อยก็เช่นเดียวกันนะครับพบมากในภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะครับภาคกลางภาคตะวันออก ปาล์มน้ำมันนะครับปาล์มน้ำมันเป็นวัตถุดิบในการ ทำอาหารใช่ไหมใช้น้ำมันนะครับ ชอบบริเวณที่มีฝนตกก็จะพบมากในภาคใต้ภาคตะวันออกนะครับมีแสงแดดจัดนะครับปลูกมากในภาคใต้นั่นเอง เราลองดูแผนภูมิแสดง ผลผลิต สินค้าทางการเกษตรที่สำคัญเห็นไหมครับ ข้าว ปลูกมากเลย รองลงมาก็คือปาล์มน้ำมัน นะครับยางพาราแล้วก็ข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ ทีนี้คุณครูขอข้าม มาที่ ด้านของสังคมและวัฒนธรรมกันเลย นะครับ ลักษณะภูมิประเทศส่งผลถึง วัฒนธรรมของคนในภาคต่างๆนะครับเราเริ่มกันที่ภาคเหนือ ภาคเหนือ อาหารการกินเราลองขยายดูนะฮะอาหารการกินของคนภาคเหนือก็จะมีลักษณะอย่างที่เห็นนะฮะก็จะเป็นพวกอาหารที่ให้พลังงานสูง นะครับ มีไขมันเป็นส่วนประกอบ บ้าง เพราะอากาศของภาคเหนือนั้นจะมีอากาศที่หนาวกว่าภาคอื่นๆ เพราะฉะนั้นคนที่อาศัยอยู่ในภาคเหนือจึงต้อง ทานอาหารที่ ให้พลังงานเยอะๆร่างกายจะได้อบอุ่น นะครับ ด้านการแต่งกายครับ วัฒนธรรมของภาคเหนือการแต่งกายอากาศหนาวเย็นก็ต้องแต่งกายที่มัน ปกปิดร่างกายมิดชิดนะครับ อาจจะมีลักษณะการแต่งกายของ ชนเผ่าต่างๆหรือว่าชาติพันธุ์ต่างๆเข้ามาอาจจะมีหลากหลายกันไปนะครับแล้วแต่ ด้านประเพณีวัฒนธรรม ประเพณีที่สำคัญของภาคเหนือ เนื่องจากภาคเหนือนั้นมีภูเขา เยอะเพราะฉะนั้นก็จะมีป่าไม้เยอะ นะ การปลูกป่าหรือการบวชป่านะครับก็จะเป็นประเพณีที่ชาวภาคเหนือคิดขึ้นมาคิดค้นขึ้นมาเพื่อ ป้องกันไม่ให้คนเนี่ยตัดไม้ทำลายป่านั่นเองนะครับเพราะว่าเอาความเชื่อของ พระพุทธศาสนาเข้ามาเชื่อมโยงทำให้คนเนี่ยเกรงกลัว กลัวว่าถ้าตัดไม้ทำลายป่าแล้วอาจจะเป็นบาปแบบนี้นะฮะสังเกตว่าเขาจะเอา จีวรของพระใช่ไหมมาผูกติดกับต้นไม้เหมือนกับเป็นการบวชให้กับต้นไม้นั่นเองนะครับทำให้พื้นที่ป่าของภาคเหนือยังคง มีมากอยู่ในปัจจุบันนะครับประเพณีบวชต้นไม้เห็นไหมฮะ พื้นที่ที่มีการบุกรุก นะป่าก็จะมีการบวชต้นไม้เพื่ออนุรักษ์ป่าไม้เอาไว้นะครับ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือครับหรือภาคอีสาน นะอาหารการกินก็จะ มีความเป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัวนะฮะ อย่างเช่นอะไร ส้มตำลาบแบบนี้นะฮะ และก็มีการแต่งกายที่ เป็นเอกลักษณ์เช่นเดียวกันส่วนใหญ่แล้วก็จะทอผ้านะครับภาคอีสานเนี่ยจะปลูก ต้นหม่อนเยอะนะก็จะเลี้ยงตัวไหมเอาไว้เพื่อเอาไว้ทอผ้าไว้ใช้เองนะครับการแต่งกาย ประเพณีที่สำคัญของภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะครับเนื่องจากว่ามีสภาพอากาศ แห้งแล้งใช่ไหมครับการปลูกพืชก็อาจจะต้องอาศัยฝน ซึ่งฝนถ้าเราเรียนลักษณะภูมิอากาศมาแล้ว นะครับภาคอีสานจะ อาศัยฝนจาก พายุ ใช่ไหมครับพายุหมุนที่พัดเข้ามาในแต่ละช่วงซึ่งจะกำหนดแน่นอนนั้นค่อนข้างยากเพราะฉะนั้นเนี่ยภาคอีสานจึงเกิดประเพณี บุญบั้งไฟ นะครับจะจัดในช่วงก่อนฤดูทำนานะครับจัดเพื่อเป็นความเชื่อว่า บูชาเทวดาเพื่อให้ฝนตก ตามฤดูกาลเกิดความอุดมสมบูรณ์นั่นเองนะครับประเพณีบุญบั้งไฟ นะเนื่องจากลักษณะเห็นไหมครับเป็นดินปนทรายไม่อุ้มน้ำ ฝน ไม่ค่อยตกที่อื่นเขาตกภาคอีสานไม่ตกใช่ไหมเพราะมีภูเขา รูปตัว L กั้นอยู่ใช่ไหมครับ ภาคกลางครับ ลักษณะอาหารของภาคกลางก็จะมีหลากหลายนะส่วนใหญ่ก็จะเป็น อาหารที่ มีความอุดมสมบูรณ์เพราะว่าภาคกลางนั้นเป็นไงครับมีแม่น้ำหลายสายไหลผ่านปลูกพืช พันธุ์ธรรมชาติได้เกือบทุกอย่างนะครับอาหารจับสัตว์น้ำมารับประทานนะครับเยอะแยะมากมายประเพณีเนื่องจากว่ามีแม่น้ำหลายสาย ประเพณีที่สำคัญของภาคกลางก็จะเกี่ยวกับแม่น้ำซะเป็นส่วนใหญ่อย่างเช่น การแข่งขันเรือยาวการลอยกระทงเป็นต้นนะครับ ลักษณะ บ้านเรือนที่อยู่อาศัยของคนที่อยู่ภาคกลางเห็นไหมฮะก็จะมีลักษณะ โปร่งเนื่องจากอากาศร้อนนะครับต้องมีหน้าต่างเยอะๆต้องมีการยกพื้นสูงนะครับหลังคาต้อง สูงเพื่อระบายน้ำฝนนะครับ ลักษณะที่อยู่อาศัยของคนภาคกลางครับในสมัยอดีตมักจะสร้าง อยู่ติดกับแม่น้ำนะทำให้สะดวกต่อการ เดินทางนะครับหลังคาสูง นะหน้าต่างกว้าง วางบ้านบนตอหม้อนะครับเพราะว่า สร้างอยู่ริมแม่น้ำใช่ไหมถ้าเป็นเสาไม้มันอาจจะผุพัง นะครับ ยกพื้นสูงเพื่อเวลาน้ำขึ้นใช่ไหมครับน้ำขึ้นก็จะไม่ได้ท่วมตัวบ้านนั่นเอง ประเพณีก็จะเกี่ยวข้องกับแม่น้ำอย่างเช่นการแข่งเรือนะครับการแข่งเรือก็จะแข่งในช่วงของ เดือน 11 12 ช่วงนั้นน้ำจะขึ้นใช่ไหมเป็นฤดูน้ำหลากนะครับไม่มีใครแข่งเรือตอนน้ำแห้งนะครับ ภาคใต้นะครับภาคใต้อาหารการกินของภาคใต้นะก็จะส่วนใหญ่ก็จะเป็น ของทะเลใช่ไหมเพราะว่าภาคใต้นั้นมีทะเล อยู่ทั้งสองฝั่งเลยใช่ไหมหาง่ายนะครับอาหารทะเลของภาคใต้ ประเพณีก็จะอย่างเช่นการชักพระทางน้ำนะครับมีพระพุทธศาสนาเข้ามาเกี่ยวข้อง นะครับการแต่งกายเห็นไหมฮะเนื่องจากว่าภาคใต้ได้รับอิทธิพล มาจาก ทางประเทศมาเลเซียประเทศอินโดนีเซียใช่ไหมเรื่องของศาสนาอิสลามใช่ไหมครับการแต่งกายของชาวภาคใต้ก็จะ เกี่ยวข้องกับศาสนาบ้างนะครับ อาหารการกินนะครับ ข้าวยำเป็นอาหารที่มีชื่อเสียงของภาคใต้นะมีสมุนไพรเยอะแยะมากมายนะครับหาได้ง่ายเพราะว่า ภาคใต้นั้นอยู่ใกล้เส้นศูนย์สูตรใช่ไหมฮะเป็นเขตร้อนฮะพวก สมุนไพรเหล่านี้สามารถปลูกได้นะในเขตร้อน ประเพณีชักพระนะด้วยความเชื่อนะครับที่ว่าพระพุทธเจ้าเสด็จกลับมาจากสวรรค์ นะชาวบ้านจึงพากันไปเฝ้าแล้วก็ เกิดเป็นประเพณีชักพระในวันแรม1ค่ำเดือน 11นะครับก็จะมีทั้งทางบกทางน้ำนะครับ ต่อไปเป็นเรื่องของ ใบงานนะครับใบงานวันนี้จะมีให้2ใบนะครับเป็นเรื่องลักษณะ กิจกรรมทางเศรษฐกิจของประเทศไทย ด้านเกษตรกรรมด้านอุตสาหกรรม พาณิชยกรรมและการท่องเที่ยวนะครับ กับใบงานอีกเรื่องนึงเป็นเรื่องของลักษณะสังคมและวัฒนธรรมของประเทศไทยนะครับ ด้านที่อยู่อาศัยอาหารการกินการแต่งกายประเพณีวัฒนธรรมนะครับให้นักเรียน ทำใบงานและตกแต่งให้เรียบร้อยนะครับคราวหน้าจะมาเฉลยนะครับสำหรับวันนี้ก็ เอาไว้เพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ